การแทรกแซงของพระเจ้า รอบที่ห้า เพื่อล้างศาสนาสิ้นสุดลงแล้ว ถึงครอบครัวแห่งความรักและแสงสว่าง รอบที่ห้าของการแทรกแซง เพื่อล้างศาสนาประเพณีทางจิตวิญญาณ ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ได้สิ้นสุดลงแล้ว พระเจ้าตรัสว่าการล้างศาสนา และประเพณีรอบนี้ ลึกเข้าไปในจิตใจของมนุษย์ และกำจัดพลังงานที่วุ่นวาย การหลอกลวงจำนวนมากออกไป พระเจ้าและกลุ่มแห่งสวรรค์ ใช้เวลานี้เพื่อตรวจสอบประเพณี และศาสนา พระเจ้าตรัสว่า ศาสนาและประเพณีจำนวนมาก ถูกสร้างขึ้น ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์ บางส่วนยังคงใช้งานได้ และส่วนใหญ่ล้าสมัยไปแล้ว ได้จัดทำรายการ จัดทำรายการประเพณีที่สามารถปฏิบัติได้ ในโลกใหม่ของไกอา พระเจ้าตรัสว่า ประเพณีและศาสนา จำนวนมากหมดอายุ เพียงเพราะความจริงที่ว่า พวกเขาถูกสร้างขึ้นสำหรับมนุษย์ ที่ยังคงพัฒนา ในอาณาจักรมิติที่สามบนโลกใหม่ มนุษย์จะอยู่ใน มิติที่ห้า และถูกปลุกให้ตื่น ดังนั้นประเพณีเก่าเหล่านี้จึงไม่เหมาะกับมนุษย์โลกใหม่ และสิ่งมีชีวิตโลกใหม่อีกต่อไป พระเจ้าสนทนากับผู้สร้างประเพณี และศาสนาเก่าแก่เหล่านี้ และผู้สร้างเหล่านี้ เห็นด้วยอย่างยิ่ง กับการประเมินของพระเจ้า ดังนั้นจึงมีประเพณีและศาสนาในมิติที่สามจำนวนมาก ที่กำลังถึงจุดจบ นั่นเป็นผลมาจากการแทรกแซงของพระเจ้า รอบที่ห้า เพื่อล้างศาสนา และประเพณีของโลก และมนุษยชาติ พระเจ้าตรัสว่าในโลกใหม่ การฝึกฝนทางวิญญาณ และชีวิตทางจิตวิญญาณสำหรับมนุษย์โลกใหม่ จะเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงอยู่ของมนุษย์ โดยธรรมชาติ ทุกชีวิตจะดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณ การปฏิบัติทางจิตวิญญาณจะเหมือนกับการกิน การทำความสะอาด และจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ตามปกติ วิญญาณที่อาศัยอยู่ในชีวิตมนุษย์จะเป็นจริง จะไม่มีทางเป็นอย่างอื่น มนุษย์ทุกคนจะมีการฝึกฝนทางจิตวิญญาณและทางออก ประเพณีทางจิตวิญญาณ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกิจวัตรปกติ นั่นคือวิธีที่ไกอาออกแบบโลกใหม่ และนั่นจะเป็นโลกใหม่ที่มีชีวิต ในกระบวนการล้างศาสนาตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์ พระเจ้ายังได้เรียนรู้ว่ามีศาสนาและการปฏิบัติบางอย่างที่สร้างขึ้นโดยพลังงานเก่า พลังงานที่ควบคุมโลกและมนุษยชาติ พระเจ้าตรัสว่าพลังงานเก่าเหล่านี้ ศาสนาและประเพณีที่พลังงานเก่าเหล่านี้สร้างขึ้น ไม่มีพระเจ้าอยู่ในหัวใจของพวกเขา กล่าวอีกนัยหนึ่ง ศาสนาเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ในการควบคุมมนุษย์ ไม่มีจุดประสงค์เพื่อความก้าวหน้าของเผ่าพันธุ์มนุษย์ พระเจ้าได้ลบประเพณีเหล่านี้เพื่อให้กลุ่มวิญญาณที่ปฏิบัติตามประเพณีเหล่านี้จะได้รับการปลดปล่อยและเรียกคืนอำนาจอธิปไตยของพวกเขาอีกครั้ง พระเจ้ากล่าวว่ายังมีประเพณีบางอย่างที่ไม่สอดคล้องกับจิตวิญญาณและการขึ้นสู่สวรรค์ของกายอา พระเจ้าได้ลบประเพณีเหล่านี้ออกจากรายการด้วย ไกอาเห็นด้วยกับการตัดสินใจโดยสิ้นเชิง ในอนาคต พระเจ้าจะทรงแจ้งให้ประเพณีเหล่านี้ทราบว่าวันหมดอายุของการปฏิบัติเหล่านี้มาถึงแล้ว พระเจ้าตรัสว่าผลโดยรวมของการแทรกแซงจากพระเจ้านี้เป็นไปในเชิงบวก พระเจ้าได้สร้างรายการประเพณีใหม่สำหรับโลกใหม่ของกายอา เช่นเดียวกับศาสนาคริสต์ มีศาสนาและประเพณีอื่นๆที่ได้รับการกำหนดค่าใหม่ ปรับปรุงใหม่ เพื่อให้เหมาะกับโลกใหม่ มนุษย์ใหม่ของกายอา พระเจ้ากล่าวว่า ประเพณีใหม่จะเป็นตัวแทนของโลกในแสงใหม่ มนุษยชาติก้าวหน้าไปมาก ศาสนาและประเพณีเก่าๆ ไม่เหมาะสมอีกต่อไป การแทรกแซงรอบที่หก เพื่อรักษาทวินเฟลมได้เริ่มขึ้นแล้ว การรักษาทวินเฟลมตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์ พระเจ้าตรัสว่า ทวินเฟลมเป็นส่วนสำคัญของโลกและประวัติศาสตร์ของมนุษย์ พวกเขามาถึงโลกตั้งแต่เริ่มต้น คู่ดั้งเดิมของทวินเฟลมทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ของมนุษยชาติ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ดี เอ็น เอ ของมนุษยชาติส่วนใหญ่มาจากเปลวเพลิงคู่ดั้งเดิม ดวงวิญญาณเหล่านี้จุติลงมาเกิดบนโลก เป็นเวลานาน พวกเขามีพิมพ์เขียวศักดิ์สิทธิ์ดั้งเดิม และอยู่บนโลกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระเจ้าตรัสว่า เนื่องจากเปลวเพลิงคู่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนามนุษย์ พวกมันคือดาวเคราะห์ และนั่นไม่ใช่เรื่องเกินจริง พระเจ้าและดาวเคราะห์มีความชื่นชม ความรักที่ยิ่งใหญ่สำหรับดวงวิญญาณเหล่านี้ ความทุ่มเทและการบริการของพวกเขาถือเป็นตำนาน พระเจ้าตรัสว่า หากไม่มีพวกเขา ก็ไม่มีโลกและมนุษยชาติ พระเจ้าตรัสว่า เนื่องจากความจริงที่ว่า เปลวเพลิงคู่เหล่านี้มีบทบาทสำคัญในความก้าวหน้าของโลกและมนุษยชาติ เปลวเพลิงคู่เหล่านี้ยังถูกทำลายด้วยพลังงานที่ไม่ได้มาจากโลก หรือพลังงานที่ไม่มีประโยชน์สูงสุดต่อโลกในใจ เนื่องจากเปลวเพลิงคู่เหล่านี้ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์โลก และมนุษยชาติ พวกเขาต่อสู้เพื่ออิสรภาพของโลก และมนุษยชาติเป็นเวลานาน เปลวเพลิงฝาแฝดเหล่านี้จึงมักถูกทารุณกรรมและดำเนินคดี และบางส่วนจิตสำนึกของพวกเขาก็ถูกแยกส่วนและเปลี่ยนรูป เป็นผลมาจากการถูกปฏิบัติอย่างทารุณ เป็นเวลานาน และการต่อสู้ในสมรภูมิ เปลวเพลิงแฝดจำนวนมากเหล่านี้กำลังทุกข์ทรมานทางจิตใจ ร่างกาย อารมณ์ และพลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงชีวิตปัจจุบัน ที่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายได้เกิดขึ้น และเปลวเพลิงคู่เหล่านี้ก็ยังอยู่ในแนวหน้าอีกครั้ง ต่อสู้เพื่อไกอาและมนุษยชาติ ตอนนี้พวกเขาจำนวนมากถูกทำร้ายอย่างหนัก และต้องการความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง นั่นเป็นเหตุผลที่พระเจ้าตัดสินใจ ที่จะดำเนินการแทรกแซงเพื่อช่วยเปลวเพลิงคู่เหล่านี้ การแทรกแซงจากสวรรค์จะล้างเปลวเพลิงคู่จากภาระเก่าที่ผ่านมา และบาดแผล ความเจ็บปวด และทำงานซ่อมแซมหากจำเป็น พระเจ้าตรัสว่า มีเปลวเพลิงคู่จำนวนมาก ที่ต้องการการซ่อมแซมวิญญาณ และพระเจ้าจะทรงทำเช่นนั้น เพื่อให้พวกเขาพ้นทุกข์และหลุดพ้นได้ในที่สุด พระเจ้าตรัสว่า บนโลกนี้ ตอนนี้ มีทวินเฟลมประเภทต่างๆ และกลุ่มวิญญาณของทวินเฟลมที่แตกต่าง บางคนเป็นวิญญาณใหม่และอายุน้อย พวกเขาทำได้ดีมาก และมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงพอพระทัยในงานของพวกเขา สนับสนุนให้คนเหล่านี้ทำงานที่ดี และทำพันธกิจของพระเจ้าต่อไป พระเจ้าตรัสว่ายังมีทวินเฟลมบางคู่ที่อยู่ที่นี่ เพื่อจุดประสงค์ในการขึ้นสู่สวรรค์ พระเจ้าสนับสนุนให้พวกเขาติดตาม และตรวจสอบให้แน่ใจว่า พวกเขาขึ้นไปตามสัญญาวิญญาณของพวกเขา การขึ้นสู่สวรรค์ของไกอา เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต มันเป็นโอกาสที่มีค่าสำหรับพวกเขาที่จะมาที่นี่ และสัมผัสประสบการณ์ การขึ้นสู่สวรรค์ ขอให้พวกเขาทำให้ดีที่สุด และขึ้นไป พระเจ้าบอกว่ายังมี twin flame อยู่ที่นี่ เพื่อช่วย twin flame ของพวกเขา โดยปกติแล้ว คนหนึ่ง มีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ และอีกคนหนึ่งมีหน้าที่สนับสนุน พระเจ้าทรงเน้นย้ำว่า เป็นสิ่งสำคัญที่พวกเขาจะต้องติดตาม และอยู่ด้วยกัน เพื่อว่าเมื่อถึงเวลาขึ้นสวรรค์ พวกเขาขึ้นพร้อมกัน เพราะ twin flame ต้องขึ้นพร้อมกัน และนั่นคือการออกแบบของไกอา ไม่มี twin flame คนใดแยกจากกัน อย่างน้อยที่สุดในชีวิตนี้ เปลวเพลิงคู่จะพุ่งเข้าหาโลกใหม่ของไกอา การออกแบบต้องใช้ เปลวเพลิงคู่ถึงจะทำได้ ไกอาออกแบบมาเช่นนี้ ดังนั้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เปลวเพลิงคู่จะมีการล้างแบบพิเศษของพระเจ้า ซึ่งออกแบบมาเพื่อช่วยเปลวเพลิงคู่ พระเจ้าตรัสว่า เปลวเพลิงคู่มีประสบการณ์มากมาย และพวกเขาสมควรได้รับเครื่องบูชาพิเศษจากสวรรค์ พระเจ้าจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาเปลวเพลิงคู่นั้น พระเจ้าทรงเชื้อเชิญทุกดวงวิญญาณ ให้เข้าร่วมการชำระล้างนี้ ไม่สำคัญว่าคุณจะอยู่กับฝาแฝดหรือไม่ สิ่งสำคัญคือการรักษาตัวเองและสร้างความสมดุลให้กับความเป็นหญิงและชายศักดิ์สิทธิ์ของเรา เมื่อเราสมดุลแล้ว โลกก็จะสมดุล และการเยียวยาจะเกิดขึ้น ขอขอบคุณสำหรับการทำงานที่ยอดเยี่ยม และความทุ่มเทของคุณ ความรักอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับคุณเสมอ ข้อความจากลินดาลี พระเจ้าและหมู่แห่งสวรรค์